สวัสดีครับ เดี๋ยวจะคลิปนี้นะครับพามาถอดผานนะครับ ใครบอกว่าผาถอดยากๆนะครับ เดี๋ยว จะสอนแบบวิธีง่ายๆครับ ผมจะเอาไม้รองก่อนนะ ถ้าไม่หมุนตรงนี้ก็ เอาลงครับ นี่ก็มาถอดเลยครับ ถอดง่ายๆนะฮะนี่ ถอดฝั่งขวาก่อนนะนี่ ใครบอกว่าถอดต้องตีนะครับผานนี่ง่ายๆ อันนี้ถ้าถอดยากครับไปขยับผานิดนึงนะ ขยับผาหา นี่ครับ แล้วก็ดึงออกเลยนะแค่นี้ครับ ได้แล้วตรงกลางกับข้าง เหลืออีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะได้ไม่ต้องตีออกนะครับเมื่อก่อนเอามาใหม่ๆนี่ก็ต้องตีออกเหมือนกัน ฝั่งนี้ใช่ไหมลองดึงดูก่อนครับว่าง่ายไหม ถ้าตึงนะครับ ไปขยับผาอีกรอบนะครับยกผาขึ้น แล้วก็วางใหม่ แค่นี้ครับจบแล้ว ดึงออกได้เลยครับ แค่นี้ครับได้แล้ว ถอดผาง่ายๆครับ ถ้าถอดคนเดียวนี้ครับต้องใช้หลักการนี้นะครับ ถอดได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมต้องไปวางผาอีกรอบนะธรรมดานะมันจะถอดง่าย แค่นี้ครับได้แล้ว เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากสำหรับมือใหม่นะครับว่าถอดผาถอดยากนะ ถอดข้างขวาก่อนครับก่อนอันดับแรกนะ ถ้ามันยากครับหมุนตรงนี้ลงนะนี่ เห็นข้าง หมุนลงนิดนึงให้มันลงดินครับ เราก็ถอดออกง่าย ไอ้ตรงกลางนี่ก็ถอดอันที่สองนะครับ ไปขยับผาก่อนขยับผาให้มัน วางอยู่ให้มัน เล่นตัวครับเหมือนมันเล่นตัวได้แล้วก็เราก็ค่อยมาดึง แล้วฝั่งนี้ก็ยกผาแล้วมันสูงแล้วก็วางไปคืนครับ มันจะถอดใส่ง่ายนะแค่นั้นแหละครับจบ หลักการเดียวกันนะครับขั้นใส่นี่ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ